สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรานะคะ SISSY GO ROUND วันนี้น้องปีอยากจะมาเข้ากล้องด้วย อยากจะมาทักทายทุกคน เพราะว่าวันนี้เราจะมีเรื่องใหม่มาให้ดูกัน ซึ่งก็เหมาะกับน้องปีด้วยนั่นก็คือ Love in Translation รักไม่รู้ภาษาค่ะ
ซีรีส์เรื่องใหม่จากช่องวัน 31 นะคะนำแสดงโดยต้าอู๋แล้วก็ออฟโรด
ใช่ last one
ทุกคนอาจจะคุ้นชื่อนี้กับเพลงอะไรนะ
ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ เขาบล็อกแล้วเนี่ยเขาบอกอย่างเงี้ยเขาบล็อกเลย
เกิก็เป็นซีรีส์เรื่องใหม่นะคะนำแสดงโดยศิลปินทั้งสองท่านนี้เนาะเรื่องราวจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปดู Official Trailer กันนะคะ จากช่องวัน 31 กับรักไม่รู้ภาษา Love in Translation ค่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้เขาจะ on แล้วทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องรีบดูรีบทำความเข้าใจ เขาจะ on กันแบบ
เสาร์นี้แล้ว
เร็ว ด่วนนี้เลยคือเสาร์นี้แล้ววันที่ 19 นี้เลยปักหมุดเลย
ใช่
杨先生，
อุ้ย
请问您找到泰国合伙人了吗？
泰国
我不认识这个人。
อุ้ย
อุ้ยพูดเก่ง
เมื่อหนุ่มจีนตกอับ
คุณลองไปที่นี่ดู อาจจะมีคนสนใจทำธุรกิจ อยากจะมาลงทุนกับคุณก็ได้นะ
อุ๊ยอย่าทิ้ง
ต่อหน้าต่อตาเลย
สวัสดีค่ะ แทมมี่สาวจีนรักเมืองไทยค่ะ
เฮ้ยน่ารัก
กูอยากเรียนภาษาจีน กูทำไงได้บ้างวะ
อุ้ย
ไอ้ข้อศอกหมาหนาวฐาน
เฮ้ย หยุด
ทำใจ
จับมือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ขอให้ธุรกิจเจริญเจริญนะครับ
ขอให้เจริญเจริญนะครับ
เสี่ยวไทหยางสวัสดีครับ พี่หยางพี่มี่ทักมา
ดูท่าทางน้องภูมิใจเนี่ย จะชอบคุณแทมมี่มาก ๆ เลยนะคะ
เฮ้ยพี่หยาง
พี่หยางพี่หยาง
อาการพี่หยางออก
ไม่เคยเข้าใจทำไมต้องเป็นเธอคนนี้
อุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
สดใสเนาะ
น้องคือออฟโรดใช่ไหม
ใช่น่ารัก
ยิ้มจนได้ พี่รู้ไหมว่าเวลาพี่ยิ้มอะพี่หล่อดีนะ
เธออยู่ได้ ไม่อยากเจอเธอแต่ก็คือเธอเสมอที่ปวนใจ
อย่าบอกนะว่าพี่แทมมี่ชอบอะ
ทมี่ไม่ได้ชอบ แต่กูอะชอบ
พี่ก็ลองวาดในสิ่งที่พี่ชอบสิ พี่วาดผมก็ได้นะ
ทำไมทำแต่เรื่องไร้สาระวะ ก็เพราะนายไม่ใช่เหรอ น้องฉันยังได้หายไปแบบเนี้ย
พี่เป็นอะไรกันแน่
กูไม่ได้รู้สึกอะไรกับมึงเลย
อุ้
น้องออฟโรดน่ารักจังเลยส่วนพี่ต้าอู๋ก็คือเท่ไม่ไหวงงไปหมด
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ เคมีดีมากเลยอ่ะ
ทุกคน
ทำไมเคมีดีอย่างนี้เคมีเคใจอ่ะ
มันเลิศอ่ะมัน เขาสนิทกันไง
อุ้ยไม่ไหวขนลุก
ฉันสมองไหลไปหมดแล้วจะพูด
อุ้ยน่าดูอ่ะ
แล้วมันเป็นความแบบว่าคุยกันคนละภาษา you know
เออ
แล้วสรุปคุณน้องได้พูดจีนหรือยังเพราะว่าสุดท้ายเป็นคุณพี่หันมาพูดไทยแทนนะ
คุณพี่ คุณพี่มาพูดไทยแทน
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยน่ารัก
อย่างแรกเลยขอพูดเลยคือเราแบบไม่ได้ตามแบบ last one หรือไม่ได้ตามคู่นี้มาก่อนเนาะเพิ่งเห็นครั้งแรกเขาอยู่ด้วยกันแล้วว่าเคมีดีมาก
เขาน่ารักเนาะ
น่ารักมากน้องออฟโรดคือน่ารักมากยิ้มแบบ
ใช่
อุ๊ยตายแล้วยิ้มน่ารักมาก
ถูกต้อง
ส่วนพี่ต้าอู่คือดูแบบคมเข้มดูเป็นแบบพี่ใหญ่ปกป้องน้องได้
ตาเกิด
เกอเกอค่ะ เกอเกอค่ะ
ฉันคุมสติไม่ค่อยอยู่เลยเพราะว่ามันน่าดูมากบ้าบอคือ
อ๋อ
ไม่ใช่ไรคือแบบว่าพอมันเห็นนะว่า มันมีโมเมนต์เล็กๆมันมีชอบอะไรที่มันซึนๆอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแบบว่าชอบนะแต่ทำนิ่งทำเขินทำเขิมมาก
เออ แล้วก็เหมาะนะกับเหมาะกับความเป็นอย่างเกินที่แบบต้องแบบ
ก็
เออแบบมันต้องมีความ
เธอก็ไม่ได้น่ารักขนาดนั้นหรอก
ตีเชิงกันว่าแบบไม่ได้ชอบเธออ่ะเพราะมันต้องไม่ได้ดีด้วยกันมาตั้งแต่แรกอ่ะ
จริง ไม่ มันจะสดใสเลยนะหมายถึงว่าถ้าเกิดเขาจะต้องมีความแบบเธอก็ไม่ได้น่ารักอะไรหรอกส่วนเจ้าน้องคือน่ารักมาก
เออ
ชอบอะไรอย่างนี้ฉันเสียการไม่ไหว
เสียการก็เดี๋ยวรอดูก็
จริง
โอ้ยความรักน่ารักน่าเอ็นดูของคนพูดกันสองภาษาเนาะที่ต้องมาจำใจทำธุรกิจร่วมกันแต่สุดท้ายก็จะมาลงเอยกันยังไง
ใช่ ใช่ จาก partner ธุรกิจก็มาเป็น partner หัวใจ
ยังไง
ใดๆ ต่างๆเดี๋ยวเราก็จะได้มาดูกันในเรื่องนะคะว่าน้องออฟโรดสรุปจะได้พูดภาษาจีนไหม
น้องออฟโรดเล่นเป็นใครนะในเรื่องภูมิใจ
น้องออฟโรดเล่นเป็นใช
ภูมิใจตี่ตี้แล้วก็อยาก
ส่วนพี่หยางของเราก็ไม่รู้จะหลงน้องมากแค่ไหน
ไม่รู้เรากับอย่างใครจะหลงน้องมากกว่ากันนางน่ารักมากยิ้มน่ารักมาก
ใครจะหลงน้องก่อนกัน ใช่ เราก็ต้องมาดูกันว่าระหว่างน้องกับเราใครจะแสดงออกได้ก่อนกันว่าชอบ <laughs> พี่หยาง
เราเดี๋ยวเราเลยเราแสดงออกแล้วตอนนี้คือเราแล้ว
เอาเหรอเอาเหรอดูออกเลยเหรอคะเมื่อกี้ไม่ได้เก็บไว้ในใจเหรอคะอ่ะ
ดูออกแล้ว เดี๋ยวเรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะเริ่มวันเสาร์นี้แล้วนะคะที่19สิงหาคมนะคะเวลา
นี่เห็นไหม
21:15 น.ทางช่องวัน31นะคะหลังจากนั้นดูได้ทาง
กับ
True ID
True ID ใช่ย้อนหลังทาง True ID นะทุกคนถ้าเกิดว่าจะดูสดคือ 21:15 อย่าลืมเวลานี้ทุกวันเสาร์เริ่ม19นี้จากพรุ่งนี้
ช่องวัน 31นะจ๊ะทุกๆคนกับ
ใช่
Love in Translation รักไม่รู้ภาษา
รักไม่รู้ภาษา
อยากจะพูดภาษาจีน คิดว่าน่าจะมีชื่อจีน แต่ไม่รู้พูดไม่เป็น <laughs> ก็พูดไม่เป็น
มีออมนี่อ้าย
ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP ที่1
ก็ทุกคนอย่าลืมนะจ๊ะว่าเรามี React MV ไปแล้ว อย่าลืมไปดูกันไปหาฟัง เพราะว่าเพราะมาก แล้วเคมีเคใจก็น่ารักมาก MV อะไรก็น่ารักมาก อย่าลืมไปดูกัน แล้วก็อย่าลืมเรามีนัดกันทุกวันเสาร์ดู
ใช่
ต้าห์อู๋ออฟโรดกับรักไม่รู้ภาษากันนะคะ
เจอกันที่ EP 1 เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ